มีการเสื่อมถอยของอุปกรณ์นี้นะครับยิ่งถ้าโอ้สามนาทีสี่นาทีขึ้นไปก็บอกได้เลยว่าเกียร์คุณน่าจะมีปัญหาแล้วนะเวลาวิ่ง ก็ดูสังเกตดูว่ามันเปลี่ยนเกียร์ครบทุกเกียร์ไหม <coughs> เกียร์ออโต้ไม่ว่ามันจะมีออโต้สี่จังหวะ <coughs> เออสี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์อะไรก็แล้วแต่มันจะรู้สึกได้ตอนช่วงที่เราวิ่งแล้วมันเปลี่ยนเกียร์เราก็นั่งนับไปได้เปลี่ยนดีไหมเปลี่ยน smooth ไหมหรือจังหวะเปลี่ยนเกียร์มันกระตุกนะฮะอ่าถ้ากระตุกนี่มันก็คงต้องคิดเหมือนกันนะใช่มันก็เป็นไปตามอายุงานแล้วก็สภาพการใช้งาน อ่าเกียร์พวกนี้ก็แน่นอน เราใช้งานมานานเป็นแสนแสนกิโลมันก็มีการเสื่อมสภาพหรือบางทีเราใช้รถอ่าเกียร์ออโต้แต่เราขนของหนักๆเกียร์มันก็ทำงานหนักนะครับมันก็จะเสื่อมเร็วแต่ถ้ามันเป็นแนวรถบ้านใช้งานบางทีเป็นรถกระบะก็จริงแต่อาจจะขนของน้อยหรือไม่ค่อยได้ขนเพียงแต่ว่าเราชอบใช้กระบะ อ่าเกียร์ออโต้ดีเซลก็เพราะว่าเอ่อมันจะได้ขนของได้สำหรับในกรณีบางกรณีอันนั้นก็เกียร์มันก็จะไม่ค่อยช้ำนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้แบกน้ำหนักมันไม่ได้แบกน้ำหนักเยอะมันก็ไม่ได้ฝืนกำลังไม่ได้ฝืนเฟืองทดตัวเองเยอะมันก็สภาพแน่นอน การเสื่อมถอยมันก็จะต่ำกว่าอยู่แล้วนะฮะทีนี้เรื่อง เครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรสำหรับเครื่องดีเซลมันไม่ค่อยน่ากังวลอะไรนะ รถกระบะเดี๋ยวนี้ก็ โอ้ ศักยภาพมันก็เหนือกว่าสมัยก่อนเยอะแล้วก็ประหยัดทนอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็เท่านี้แหละครับแล้วก็กระบะที่เราเล่นๆกันอยู่ในเมืองไทยก็จริงๆก็ใช้ได้ใช้งานได้ดีทุกรุ่นอยู่ที่ความชอบและถ้าเรามองเรื่อง มาแนวรถสภาพรถบ้านนะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนี่มันจริงๆมันก็ต้องอยู่ที่ความชอบแล้ว เพราะว่าเราชอบรถแบบไหนดีไซน์แบบไหนเพราะว่าของทุกอย่างมันก็ถูก สร้างมาเพื่อเขาเรียกอะไรรองรับตอบตอบรับความต้องการของ ผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับท่านจะชอบรถทรงไหนอะไรยังไงก็เนี่ย เราก็มาดูกันที่มิติภาพรวมอย่างอื่นของมันกันดีกว่าท่านชอบท่านประเมิน พื้นฐานภาพรวมได้เสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าตังค์ครับแล้วก็ติดต่อใช่ไหมก็ง่ายจบนะครับสุดท้ายก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราไว้ครับมีโอกาสดีๆกลับมาพบกันใหม่ในช่วงเวลาที่ท่านอยากจะมองหา รถยนต์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ช่วยท่านได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ